ตรงนี้เราทำการกุโครงนะครับ เบิ้ลผนังนะครับ เบิ้ลผนังตรงนี้นะครับ ผมจะบอกงี้ครับว่าตรงนี้เราใช้ไม้ MDF นะครับ กุเข้าไปที่ผนังก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นฐานรองรับ แล้วก็กุไม้โครงขึ้นมา ซึ่งไม้โครงเนี้ยมองว่ามันดำๆจริงๆแล้วตรงนี้เราทาน้ำยากันปลวกแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นตู้โชว์โหตู้โชว์นี้อลังการมากใหญ่มากนะครับ ตู้โชว์จริงอ่ะเราทำนะครับเพื่อที่จะให้งานเนี่ยออกมาเต็มนะครับ ส่วนมากเนี่ยงาน built-in เนี่ยเขาจะกุชนฝ้าด้านบนเลย โชว์โมเดลตัวใหญ่ๆเลยโหใส่สบายเลยนะครับ ดูเต็มนะครับ สามารถใส่ได้เลยตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านทาวอเวนิวพุทธบูชาหลังนี้เลย ทาวอเวนิวหลังนี้นะครับ เราได้งาน built-in นะครับ มีทั้งห้องนอนนะ เป็น master bedroom นะครับ บวกกับตู้เสื้อผ้าก็คือแบบครบเซตหมดเลยนะครับ เป็น master bedroom มีอีกงานหนึ่งคืองานชั้นล่างนะครับ กั้น partition นะครับ มีประตูปิดเปิดนะครับ ประตูเลื่อนนะครับ แล้วก็มีชั้นวางทีวี แล้วก็มีตู้โชว์ด้วยนะครับ บวกกับเคาน์เตอร์ด้วยนะ เป็นยังไง ตอนนี้งานกำลังทำอยู่ ไปดูกันดีกว่า ตามมาครับ ซึ่งพอเดินเข้ามาเสร็จแล้วคุณผู้ชมด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตู้โชว์นะครับแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้จะเป็น partition นะครับจะเป็นชั้นวางทีวีนะครับตู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้โชว์นะซึ่งตรงนี้ก็สามารถแบ่งชั้นได้จะเอาความสูงเท่าไหร่อะไรยังไง custom เองได้หมดเลยคุณผู้ชมตามใจชอบเลย ถ้าคนชอบอ่านหนังสือก็ใส่หนังสือ คนชอบโชว์นู่นโชว์นี่ก็ใส่ได้เลย จะสะสมของอะไรก็สามารถใส่ได้ด้านบนนะครับเรากรุนะครับให้เป็นโค้งนะตรงนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับแบบโค้งแบบอะไรพวกนี้เราสามารถทำได้นะเรามีเครื่องมือนะครับแบบพิเศษนะครับคือสามารถตัดโค้งเข้ารูปได้เลยนะครับตรงนี้เราทำการกุโครงนะครับเบิ้ลผนังนะครับเบิ้ลผนังตรงนี้นะครับผมจะบอกงี้ครับว่าตรงนี้เราใช้ไม้ MDF นะครับกุเข้าไปที่ผนังก่อน นะครับเพื่อที่จะทำเป็นฐานรองรับแล้วก็กุไม้โครงขึ้นมา ซึ่งไม้โครงเนี้ยมองว่ามันดำๆจริงๆแล้วตรงนี้เราทาน้ำยากันปลวกแล้วนะครับเห็นว่าดำๆตรงนี้ก็คือน้ำยากันปลวก ตรงนี้คือไม้โครงคุณผู้ชม และตรงนี้นะครับคือไม้ MDF ที่เรากุเบิ้ลสังเกตนะเราจะเอาไม้เนี้ยแผ่นเรียบเนี่ยกุเบิ้ลอีกทีหนึ่งถามว่าทำไมเราไม่กุ MDF ไปเลยทีเดียวนะครับมันจะไม่เกิดมิติและก็จะไม่สามารถ service ได้คุณผู้ชม สิ่งที่ต้อง service ได้ตรงนี้นี่สายไฟปลั๊กสายอากาศทีวีตรงนี้จะต้องทำการเบิ้ลออกมา และตรงนี้จะสามารถซ่อนสายไฟได้นะครับซ่อนสายไฟได้แล้วก็สามารถทำผนังหลอกได้ และสำคัญก็คือตรงนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งผนังอันนี้เนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับประตูสไลด์ที่จะแบ่งนะครับบันไดบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นบ้านของคุณลูกค้า และตรงนี้จะเป็นช่องนะครับที่ประตูนะครับที่เราทำการ built-in เนี่ยหรือประตูไม้ที่เรากุนะครับ built-in เนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ช่องนี้มาดูครับ ประตูสามารถสอดเข้าไปในช่องนี้ได้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ และด้านบนตรงนี้จะเป็นรางแขวน นี่รางแขวนเลย เลื่อนได้เห็นไหมนี่รางแขวนตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ารางหรือเขาเรียกอุปกรณ์ fitting ต่างๆเนี่ยจะต้องใช้ของที่มียี่ห้อหน่อย มันจะทนนะครับ แล้วก็จะเป็นยี่ห้อสำหรับช่าง built-in โดยเฉพาะนะครับเขาจะรู้กันว่าใช้อะไรนะ ตรงนี้เราไม่ได้กุยึดกับซีเมนต์เลยนะ ตรงนี้เป็นซีเมนต์ แต่เราจะเบิ้ลไม้ก่อน เอาไม้เนี่ยใส่เข้าซีเมนต์แล้วก็เอารางแขวนเนี่ยเบิ้ลใส่ไม้นะครับ มันจะแข็งแรงกว่านะครับ มันจะให้ตัว ด้านในนี้จะเป็นช่องนะครับที่ประตูเนี่ยนะครับที่เราทำกั้นเนี่ยเลื่อนเข้าไปข้างในได้ ซ่อนเข้าไปเก็บข้างใน การเก็บข้างในจะไม่ชนกับชั้นวางทีวี มันจะมาจบตรงนี้ นี่คือลูกจบของเขา นี่เรากั้นลูกจบแล้วนะครับ ผมไม่ขอลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับ อยากพามาดูโครงสร้างก่อน เผื่อใครที่สนใจทำกับเรา เพราะว่าตอนนี้งานออกแบบเราเยอะมากนะครับสำหรับออกแบบ3มิตินะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องนอน walk in closet นะครับ เรามีแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสไตล์มูจิ สไตล์คลาสสิก สไตล์โมเดิร์นนะครับ มีหลายอันเลย luxury เราก็ทำนะครับ และต่อมานะครับผมจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้อะไรมากมายนะ ตรงนี้สามารถทำเป็นชั้นวางทีวีได้ด้วยเช่นกัน แต่ตรงเนี้ยท่านลูกค้าน่าจะติดกระจกเงาเห็นไหมเขียนว่ากระจกเงากระจกเงา ติดกระจกเงา ตรงนี้เนี่ยเรากุไม้ MDF มาเพื่อที่จะทำการติดกระจกเงาเรียบร้อยแล้ว สายไฟปลั๊กไฟเรามีให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ และมีหนำซ้ำนะครับ ด้านนี้ ตรงนี้ยังทำการโชว์นะครับ เป็นชั้นวางด้วย และด้านบนนี้ก็จะเป็นตู้โชว์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับเราทำการออกแบบภาพเสมือนจริงหรือภาพ3มิติเนี่ยให้กับท่านเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งและยังมีภาพนะครับต่อไปตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นโซฟาเตี้ยๆนะเอาไว้นั่งแล้วครับแล้วก็อาจจะมีเคาน์เตอร์ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นช่องใส่ตู้เย็นนะครับ และต่อมาคุณผู้ชมไม่บอกไม่ได้เลยนะครับว่าที่กองอยู่นี่คืออะไร ที่กองอยู่นี่นี่คือเงินทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่าแผ่นนี้คือแผ่นลามิเนตนะครับ ซึ่งแผ่นลามิเนตเนี่ยเราจะไปปิดผิวงาน built-in ของเรานะครับ ซึ่งจะมีหลายลวดลายมากๆเลยนะครับ แผ่นก็จะมาเป็นม้วนๆนะครับ นี่ก็จะกองรวมตรงนี้ ถ้าแตกถ้าร้าวนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แผ่นพวกนี้เนี่ยแผ่นก็คือตั้งแต่นะครับประมาณ 800-900 จนถึงหลักหมื่นเลย แผ่นพวกนี้อยู่ที่ว่าจะเลือกลายแบบไหนสเปคแบบไหนนะครับ เขาจะมาเป็นม้วนแบบนี้คุณผู้ชม นี่จะเป็นม้วนๆแบบนี้แล้วเราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดแล้วก็แปะปิดผิวนะครับ ตรงนี้จะมีหลายลวดลายมาก อันนี้เป็นสีขาวนะ น่าจะเป็นกุใน นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณลูกค้าสามารถ custom เลือกลายเลือก detail ได้เลยนะครับ จะเอาเป็นแบบไหนยังไง เรามีลายให้เลือกเนี่ยโอ้โหมากกว่า 1,000 ลาย 1,000 แบบ สไตล์มูจิเดี๋ยวนี้นิยมมากๆ จะเป็นลายแบบ white oak ไม้แบบเมเปิลอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ลองเลือกดูนะครับ ต่อไปนะคุณผู้ชมผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะ เป็น master bedroom นะ เป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในห้องนอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนอนห้องนี้นะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะแป้งนะครับ แล้วก็มีชั้นทีวีอยู่ในห้องเดียวกันเลยคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนนี้นะครับมีขนาดประมาณ 5 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งตู้เสื้อผ้าตู้นี้นะครับ เราจะนะครับทำการ ติดตั้งนะครับด้วยไม้นะครับ MDF แล้วก็ต้องบอกว่าเราใช้ ตัวกลางเนี่ยนะครับเบิ้ล2แผ่นเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับ ในส่วนนี้เราจะเบิ้ลเพื่อความหนานะ และต่อมาตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็คือจะเป็นเก๊ะนะครับ เป็นเก๊ะชั้นวางนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะติดกระจก และต่อมาคุณผู้ชมเมื่อวนมาแล้วนะครับ ห้องนี้วนมารอบๆนะ ตรงนี้ชั้นวางทีวีใช่ไหม ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางเตียงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเตียง built-in เนี่ยเราสามารถทำได้นะ จะกุเป็นไม้ขึ้นมาได้เลย กุเป็นฐานเตียง บุหัวเตียงได้หมด แล้วคุณลูกค้าก็ซื้อฟูกที่นอนมาวาง หรือคุณลูกค้าจะซื้อฐานเตียงมาวางเองก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ถ้าจะให้กุ built-in จะสวยกว่า มันจะ match กันหมดเลยนะครับ ก็คือสามารถ custom ได้ตามใจชอบเลย ถ้าเป็นผมนะ อย่างห้องนอนผมเนี่ย ผมจะกุฐานเตียง built-in ต้องบอกว่าฐานเตียง built-in เนี่ย ถึงมันจะยกออกไม่ได้ แต่บอกให้เลยว่าแข็งแรงมากๆ ตรงนี้คือชั้นวางทีวีนะครับ เราจะทำการกุผนังเบิ้ลออกมาจากผนังคอนกรีตเดิมนะ ซึ่งตรงนี้ด้านในตรงนี้เราสามารถซ่อนไฟซ่อนอะไรได้ สายไฟก็จะเดินอยู่ด้านหลังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ เราก็สามารถติดได้ เราจะเลือกเลยว่าติดกี่จุดนะ ตรงนี้ก็สามารถเดินไฟเบิ้ลออกจากผนังได้ สมมุติว่าถ้าปลั๊กไฟคุณลูกค้าเนี่ยอยู่แถวบริเวณประตูตรงนี้ ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ถามว่าขยับได้ไหมโอ้ขยับง่ายเลย ซ่อนสายไฟข้างหลังตรงนี้ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ จะไว้จุดไหนได้หมดเลยนะครับ ปลั๊กไฟไม่ต้องแบบซีเรียสเลย ด้านบนตรงนี้เป็นตู้โชว์ โห ตู้โชว์นี้อลังการมาก ใหญ่มากนะครับ ตู้โชว์จริงอ่ะ เราทำนะครับ เพื่อที่จะให้งานเนี่ยออกมาเต็มนะครับ ส่วนมากเนี่ยงาน built-in เนี่ยเขาจะกุชนฝ้าด้านบนเลยนะครับ อันนี้คือฝ้าของห้องนอน ถ้าฝ้าของห้องนอนเนี่ยสูงมากเท่าไหร่นะครับ จะทำให้ตู้ตรงนี้นะครับดูใหญ่เท่านั้น แต่ถ้ามันใหญ่จนเกินไป คุณลูกค้าสามารถแบ่งครึ่งได้ แบ่งเป็น2ช่วง2 step ได้ แต่ถ้าใครชอบแบบโชว์แบบใหญ่ๆ เช่นโชว์โมเดลตัวใหญ่ๆเลย โหใส่สบายเลยนะครับ ดูเต็มนะครับ สามารถใส่ได้เลยตรงนี้นะครับ ไม่จบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตรงนี้เราเบิ้ลขึ้นมาให้เกิดมิติคุณผู้ชม อันนี้เหมือนเสาสองฝั่งนะ มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเบิ้ลออกมานะครับ ประมาณ7เซนเพื่อที่จะทำให้นะครับ ตรงนี้เกิดมิติ ถ้าคุณลูกค้าซื้อทีวีจอแบนมานะครับ สามารถยึดแท่นเจาะตรงนี้กับผนังได้เลย แล้วทีวีเนี่ยมันจะยื่นออกมานะครับ ขนานกับตรงนี้พอดีนะครับ มันจะ match กัน มันจะสวยมากๆ แต่ทีวีมันจะไม่เลยขอบข้างบน มันจะอยู่ในซุ้มเนี้ย เพราะขอบข้างบนกับขอบข้างล่างมันจะขนานกันนี่ เห็นนะครับ มันจะอยู่ในซุ้มเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทีวีมันก็จะแบบยุบลงไปสวยงามนะครับ ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม ด้านล่างตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นช่องใส่ของนะ สามารถใส่ได้หมดเลย จะใส่อะไรยังไงได้หมดเลยเป็นเก๊ะนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นกุผนังเบิ้ลชั้นวางทีวีจะกุผนังหล่อกุผนังอะไรพวกนี้ทำได้หมดคุณผู้ชมหรือนะครับถ้าตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำถ้าคุณผู้ชมบอกว่าประตูห้องน้ำอยากเปลี่ยนใหม่ไม่อยากใช้แบบนี้เลยใช้เป็นเลื่อนได้ไหม ทำได้ก็จะเหมือนชั้นล่างเลยสอดประตูเข้าไปตรงนี้เลื่อนออกมาแต่ผมบอกตรงนะตรงนี้มันก็ต้องหนาขึ้นอ่ะแล้วก็ทางเดินตรงนี้มันจะแคบลง คุณต้องคิดดีๆนะเวลาคุณออกแบบผมให้นิยามแบบนี้แล้วกันนะครับ เตียงให้อยู่ที่2เมตรนะครับฟูกเตียงเนี่ย2เมตรคุณบวกไป20เซนเผื่อกุหัวเตียงใครหัวเตียงหนาก็บวกไป30เซนนะครับเผื่อขอบเตียงด้วยและตรงนี้เนี่ยคุณจะเหลือทางเดินเท่าไหร่เนี่ยคุณพิจารณาเอา ดังนั้นตู้ตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยรองปัจจัยหลักคือเตียงยื่นมาเท่าไหร่ตู้ยื่นมาเท่าไหร่ทางเดินเหลือเท่าไหร่สำคัญมากๆบางท่านนะครับไม่ได้คิดเผื่อทางเดินตู้นี้อยากได้แบบเยอะๆใหญ่ๆเอายื่นออกมาเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยคิดเป็นความยาวคือความยาวเนี่ยเป็นเมตรความกว้างเป็นเมตรแบบนี้สูงชนฝ้า ลึกออกมาไม่เกิน60เซนเราคิดแบบนี้ให้นะครับอันนี้ฝากให้เป็นความรู้แล้วกันนะครับต่อมาคุณผู้ชมผมจะพาไปดูที่ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าตู้นี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานของเขาเลยนะครับด้วยความสูงก็คือชนฝ้านะครับแล้วเวลาคิดค่าใช้จ่ายก็คือเราจะคิดความยาวนะครับขอบตู้ชนนี้สมมุติว่าตู้นี้ยาว2เมตรนะครับคิดง่ายๆสมมติว่าตู้นี้ยาว2เมตรชนฝ้านะครับคิดเมตรละ 10,000 บาท2เมตรก็ 20,000 บาทโดยประมาณตู้นี้นะครับอันนี้คือรวมหน้าบานรวมราวแขวนรวมไฟ รวมอะไรหมดแล้วผมบอกให้เลยว่า built-in เนี่ยราคาแพงกว่าน็อกดาวน์แน่นอนแต่คุณจะได้ match กับตัวบ้านคุณชนฝ้ากุสวยเดินเข้ามาดูสวยแล้วก็ built-in เนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับผมบอกให้เลยบางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวปลวกก็กินจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถ protect ได้ตั้งแต่ตัวบ้านของคุณเลยคุณก็ฉีดน้ำยากันปลวกตั้งแต่ข้างล่างเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าไม้ MDF เขาทำกันปลวกมาไหมเขาทำมาแล้วแค่คุณอย่าให้มันไปโดนความชื้นโดนน้ำมันจะอยู่กับคุณเป็น10 ปีเลยตรงนี้ซ่อนไฟให้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เป็นคือลอดมาตรงนี้ตรงนี้จะซ่อนไฟตรงนี้เป็น LED นะครับเปิดมาก็จะสว่างเต็มตู้นะครับตู้นี้ไม่ได้ทำทื่อๆแบบนี้นะครับทำเป็นเก๊ะทำเป็นชั้นทำอะไรได้หมดเลยดีไซน์ได้หมดเลยตรงนี้ทำเป็นที่แขวนกางเกงก็ได้นะครับแล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่ความชอบนะครับซึ่งด้านบนคุณจะออกแบบมานะครับให้สูงนะครับตรงนี้ใส่เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับกระเป๋าเป้เอาไว้เก็บได้หมดเลยตรงนี้ใส่เป็นผ้านวมผ้าห่มผ้าปูที่นอนได้หมดนะครับเนาะแล้วแต่ดีไซน์แล้วกันแล้วก็ต้องบอกว่า interior เราเนี่ยตอนนี้ในบริษัทมีถึงต้องบอกว่ามีถึง 3-4 คนแล้วซึ่ง interior เรานะครับสามารถมาดูแลสำรวจหน้างานแล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับต่อมาตรงนี้ เป็นโต๊ะแป้งโต๊ะแป้งเนี่ยเขามีมาตรฐานความสูงไว้นะไม่ใช่ทำกันมั่วๆนะตรงนี้ระดับความสูงส่วนมากนะจะอยู่ที่ประมาณ80เซนและตรงนี้จะต้องสอดเก้าอี้เข้าไปได้นะ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับก็กุนะครับอาจจะเป็นซ่อนไฟนะครับเพื่อที่จะไว้ให้เวลาแต่งหน้าแต่งอะไรก็สวยงามสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับจะทำสวิตช์ไฟตรงนี้อะไรตรงนี้ได้หมดเลยคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้นะครับผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเราสามารถดีไซน์ออกแบบให้กับคุณผู้ชมได้เลยว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็ถ้าอยากติดต่อเรานะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ @stbuild นะหรือโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับติดต่อแผนก Built In นะครับโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านส.แสงทองการช่างนะครับเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เราทำขึ้นมาตอนนี้งาน Built In เราค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ลูกค้าก็ตอบรับเป็นอย่างดีเลยเรารับจำนวนจำกัดต่อเดือนนะครับถ้ายังไงก็ลองติดต่อมานะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Built In ของเราเนี่ยก็มีการรับประกันให้ 1 ปีเช่นเดียวกันนะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับงาน Built In เรารับทั้งคอนโดนะครับทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมรับหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับงาน Built In เนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยแล้วแต่บางเดือนนะคุณลูกค้า ชำระเงินค่าสำรวจหน้างานก่อนไปสำรวจหน้างานไปวัดพื้นที่เราทำ dimension คือขนาดกว้างคูณยาวออกแบบดีไซน์ให้นะครับเป็นภาพ2มิติก่อนแล้วถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ภาพ3มิติคุณลูกค้าแค่ชำระเงินมัดจำแค่ 1% ของมูลค่างาน 1% นี่ไม่เยอะเลยสมมุติว่า 100,000 บาทมัดจำแค่ 1,000 บาทเราเขียนภาพ3มิติให้เลยนะครับถ้าคุณลูกค้าตกลงทำมัดจำ 1% ตรงนั้นสามารถนำไปหักกับค่า ต่อเติมค่า built in ได้หมดเลยนะครับไม่ได้เสียค่าออกแบบเลยครับออกแบบให้ฟรีเลยแต่ขอแค่ว่าค่ามัดจำขอแค่ 1% เองนะครับน้อยมากๆตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับงาน built in เรามีหลายแบบหลายสไตล์ให้ท่านเลือกเลยนะครับถ้ายังไงก็ดูภาพตัวอย่างได้เลยนะครับขอบคุณจริงๆผู้ชมที่ติดตามและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้สำหรับคนที่อยากทำ built in นะครับไปก่อนนะครับสำหรับรายการอยากทำ built in สำหรับวันนี้สวัสดีครับ